สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นกันในบทที่สองนะคะ ในบทเรื่องความภูมิใจในท้องถิ่นนะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ในเรื่องของการตั้งถิ่นฐานนะคะ และก็การดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
การตั้งถิ่นฐานและการดำเนินชีวิตของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในดินแดนไทยมีมนุษย์อาศัยอยู่แล้ว ทั้งนี้เราจะพบเห็นได้จากการที่เราขุดพบเครื่องมือและชิ้นส่วนจากโครงกระดูกของมนุษย์ในสมัยนั้น สมัยก่อนประวัติศาสตร์หมายถึง ระยะเวลาในอดีตของมนุษย์ที่ยังไม่รู้จักการบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้เป็นลายลักษณ์อักษร และจากในสมัยที่ยังไม่พบหลักฐานเป็นตัวหนังสือ หลักฐานสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สามารถแบ่งย่อยได้ดังนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นโบราณสถานและก็โบราณวัตถุ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ จะมียุคหินเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่พัน ปีมาแล้วนะคะ แบ่งออกเป็น สาม ยุคย่อยๆ ดังนี้ ก็จะมียุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ ยุคหินเก่าจะเป็นช่วงเวลาแรกๆของมนุษย์ ซึ่งเป็นช่วงที่มนุษย์เนี่ยรู้จักการใช้เครื่องมือขวานหินนะคะ เป็นระยะแรกของการใช้เครื่องมือนะคะ มีการขุดสับตัดนะคะ ในดังนั้นในยุคมนุษย์หินเก่าเนี่ยจะมีการดำรงชีวิตแบบเร่ร่อน มีการล่าสัตว์ แล้วก็มีการหาของป่ากินเป็นอาหาร ต่อมาในยุคหินกลาง เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์รู้จักการทำเครื่องมือเครื่องใช้ที่ใช้สำหรับล่าสัตว์ด้วยหินที่มีความประณีตมากขึ้น และก็ในยุคหินกลางนี้นะคะ มีการอยู่รวมตัวกันของกลุ่มมนุษย์ เรียกว่าเป็นสังคมมากขึ้น ต่อมาในยุคหินใหม่นะคะ ยุคนี้ก็จะเป็นยุคหินที่มีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ก็คือมีการทำเครื่องมือที่ทำด้วยหินนะคะ เป็นเครื่องมือมันเรียบใช้สำหรับตัดเฉือนนะคะ เหมือนกับคล้ายๆมีดนะคะ มีด้ามเพื่อใช้ถือเป็นเครื่องมือใช้ขุดถากนะคะ ในมนุษย์ยุคหินใหม่เนี่ยมีความเจริญกว่ายุคก่อนๆนะคะ มีการตั้งถิ่นฐานเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็มีการเพาะปลูก มีการเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มีการทำภาชนะดินเผา สมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็จะเกิดอีกยุคหนึ่งนะคะ ก็คือยุคโลหะนะคะ จะเริ่มต้นเมื่อ หก พัน ปีถึง สองพันแปดร้อย ปีมาแล้วนะคะ มนุษย์ยุคโลหะเนี่ยรู้จักการใช้เครื่องมือโดยการนำโลหะมาทำเป็นเครื่องมือที่ใช้แทนหิน ในยุคโลหะนี้แบ่งออกเป็นสองยุคดังนี้นะคะ ก็คือยุคหิน ยุคโลหะสำริดแล้วก็ยุคเหล็กนะคะ ในยุคสำริดเนี่ยเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เนี่ยรู้จักโลหะสำริดหรือว่ารู้จักพวกทองแดงที่มาใช้ทำเครื่องประดับมากขึ้นนะคะ มีการอาศัยอยู่รวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ รู้จักปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วก็เกิดมียุคหินเหล็กนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เนี่ยรู้จักเหล็กเอามาทำเป็นเครื่องใช้เครื่องประดับนะคะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่ายุคหินนะคะ อาศัยรวมกันเป็นชุมชนขนาดใหญ่ แล้วก็มีการปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงสัตว์มากขึ้นนะคะ สำหรับใบงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนแยกนะคะ ประเภทของยุคหินแล้วก็ยุคหินโลหะนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ เอาข้อความมาแยกนะคะ ทำเป็นสองประเภทนะคะ ว่าอะไรที่เกิดอยู่ในยุคหิน อะไรที่เกิดอยู่ในยุคโลหะนะคะ แยกประเภทแล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ทำลงในสมุดประจำวิชาประวัติศาสตร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ